سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลาย หนึ่งในสิ่งที่มุสลิมจะต้องมีอยู่เสมอก็คือการมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะความยำเกรงที่เกิดขึ้น จากการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการการถือศีลอด ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้จบท้ายอายะว่าละอัลละกุมตัตตะกูลหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะมีความยำเกรงจะมีความยำเกรง เพราะฉะนั้นอิบาดะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอิบาดะห์ในเรื่องของหลักการศรัทธาหรือว่าในเรื่องของหลักการปฏิบัติเป้าหมายหลักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการก็คือต้องการให้เรามีการเพิ่มพูนอีมานให้เรามีการเพิ่มพูนความยำเกรงความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องทั้งหลาย มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างมากมายในหน้าประวัติศาสตร์ ในเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญโดยเฉพาะ ในตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการเผยแพร่ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง สองเหตุการณ์ ที่นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ให้บทเรียนกับเราอย่างมาก และเป็นเหตุการณ์ที่ให้เราได้เห็นถึงแผนการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้วางรูปแบบที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางวางระบบในการดำเนินชีวิตของ ของมนุษย์ และวางระบบในการทำงานในกลไกต่างๆของการขับเคลื่อนของการทำงานศาสนา พี่น้องฮะสิ่งแรก คือดังที่เราได้ยินในอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอาน เดือนรอมฎอนคือเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนก็คือการที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กุรอานนั้นประทานลงมาในเดือนรอมฎอน เป็นการบ่งบอกให้เราเห็นถึงความสำคัญของเดือนรอมฎอน ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กุรอานที่เป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิต ของทั้งมนุษย์และก็จินเนี่ย และเป็นกุรอานเล่มเดียวที่ไม่มีการบิดเบือนเป็นกุรอานเล่มเดียวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทำการปกปักรักษาอัลกุรอาน เล่มนี้เอาไว้ อัลลอฮฺตะอาลาให้ ประทานลงมาในเดือนรอมฎอน เป็นการประทานลงมาที่บัยตุลมะมูร ครบทั้งเล่มเลย แล้วค่อยๆทำการทยอยลงมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มจากอายะห์ที่ว่าอิกเราะห์ ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้รับจากจิบรีลที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับจากจิบรีลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานลงมา แล้วท่านนบีเป็นคนที่ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ พอเวลามีคำสั่งมาว่าให้อ่านจงอ่านท่านนบีก็เลยบอกว่าฉันเป็นคนที่ อ่านไม่ออก มาอานะบิกอริ ฉันอ่านไม่ออกหมายความว่าท่านนบีกำลังจะบอกกับจิบรีลว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาให้เนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันไม่สามารถนะ จิบรีลก็บอกกับท่านนบีถึงสามครั้งจนกระทั่งจิบรีลได้บอกให้ท่านนบีได้ ท่องจำจากการสอนของจิบรีลพี่น้องทั้งหลาย แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกกับเราว่าจิบรีลมาทบทวนกุรอานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ทุกเดือนรอมฎอน หนึ่งครั้ง แต่มีการบอกเป็นสัญญาณในปีที่ท่านนบีจะเสียชีวิตเนี่ยจิบรีลได้มาทำการทบทวนกุรอานให้กับท่านนบีถึงสองครั้งในปีนั้น บ่งบอกให้เรารู้ว่ารอมฎอนกับอัลกุรอาน เป็นสิ่งที่เคียงคู่กันพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานอัลกุรอานลงมา และพระองค์ได้มีการ วางรูปแบบให้กับเรา ว่าสิ่งใดที่มีความเหมาะสมแล้วสิ่งใดที่ ควรจะเอาวางไว้ตรงไหน และแน่นอนว่าในตอนดะวะห์ของท่านนบีในตอนแรกเริ่มดะวะห์ที่นครมักกะฮ์ ชาวกุเรช คนที่ยังไม่ศรัทธาต่อท่านนบีต้องการคำสอนต้องการสิ่งที่จะไปดึงดูดเขา อัลลอฮฺตะอาลาจึงให้อายะห์ที่ประทานลงมาที่นครมักกะฮ์ก่อนการอพยพเนี่ยเป็นอายะห์ที่สั้นๆ เพราะอะไรฮะพี่น้องเพราะว่าคนเราในตอนแรกเริ่มในการศึกษา ไม่สามารถที่จะมาเข้าใจอะไรในบทความหรือว่าในอายะอะไรที่มันยาวๆได้ อัลเลาะห์ตะอาลาจึงให้เป็นอายะที่สั้นๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะรู้ว่าอายะไหนมักกียะห์อายะไหนมะดานียะห์หนึ่งในสิ่งที่ให้เราดูได้ก็คือ อายะสั้นๆจะเป็นอายะมักกียะห์เพราะชาวกุเรชต้องการ ข้อเตือนใจที่มันสั้นๆแล้วก็โดน ส่วนอายะมะดานียะห์หลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากนครมักกะห์ไปสู่นครมะดีนะห์ สิ่งที่มุสลิมต้องการก็คือต้องการ คำสอน ต้องการการปฏิบัติหลักการปฏิบัติเริ่มมีการประทานลงมาในอัลกุรอานบทบัญญัติการจ่ายซะกาต เริ่มถูกเป็นฟัรดูในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สองซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นฟัรดู การถือศีลอดเพิ่งจะเป็นฟัรดูในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สองเช่นกันแล้วการทำฮัจญ์เพิ่งเป็นบทบัญญัติที่เป็นฟัรดูก่อนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิต ปีเดียวหรือว่าสองปี หรือถ้าเรานับเดือนเนี่ย ก่อนท่านนบีเสียชีวิตเพียงแค่สามเดือนหรือสี่เดือน ถ้าหากว่าตามนักวิชาการที่บอกว่าบทบัญญัติการทำฮัจญ์ถูกวางในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สิบ พี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้วางกุรอานลงมาอย่างมีระเบียบ ในตอนอะฮดุลมักกีที่นครมักกะฮ์ อายะสั้นๆถูกประทานลงมาเพื่อความเข้าใจอย่างง่ายแล้วเวลาที่มุสลิมมีความเข้าใจอย่างมากแล้วเนี่ย อายะ มะดีนะห์ถูกประทานลงมาซึ่งเป็นอายะที่ยาวๆ อีกประเด็นหนึ่งให้เราได้เห็นถึงฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานกุรอานลงมาเราจะเห็นว่าอายะมักกีที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานกุรอานลงมาใน ก่อนอพยพเนี่ย จะเป็นอายะที่พูดเกี่ยวกับเรื่องราวของหลักการศรัทธา เรื่องราวของวันกิยามะห์ เรื่องเล่าต่างๆแต่กฎเกณฑ์บทบัญญัติการปฏิบัติเนี่ยจะไปอยู่ในอายะ มะดานียะห์ ถูกประทานลงมาหลังจากการอพยพเพราะพอเวลาที่คนมีความหลักการศรัทธาดีแล้วเนี่ยหลังอพยพผู้คนเริ่มมีความต้องการในการ สร้างความเข้าใจในเรื่องการปฏิบัติ อายะในเรื่องของการปฏิบัติเริ่มถูกประทานลงมาการแก้ไขปัญหาต่างๆเริ่มถูกประทานลงมาที่นครมะดีนะห์ ซึ่งบรรดาซอฮาบะห์มีความพร้อมในการปฏิบัติพี่น้องทั้งหลาย แล้วเราจะเห็นได้ว่า ก่อนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตท่านนบียังบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ให้รู้ว่าอันคุลาฟะมินกุเรชบรรดาคอลีฟะห์ที่จะเป็นคอลีฟะห์หลังจากฉันเนี่ยต้องเป็นคนที่มาจากชาวกุเรชเท่านั้นหมายความว่าท่านนบีกำลังบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ให้รู้ว่าการรับตำแหน่งคอลีฟะห์สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือต้องเป็นคนที่รู้เรื่องในเรื่องของหลักอะกีดะห์หลักการศรัทธาอย่างเหนียวแน่น ก็คือบรรดาซอฮาบะห์ที่ใช้ชีวิตอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นครมักกะฮ์ พี่น้องทั้งหลาย กุรอานถูกประทานลงมาด้วยกับการวางระเบียบ การวางบทบัญญัติที่เหมาะกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานกุรอานลงมาให้กับเราและเป้าหมายหลักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานกุรอานลงมาเนี่ยก็คือการตะดับบุร การพิจารณา การไข้ควรอัลกุรอาน อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ากิตาบุนอันซัลนาฮุอิลัยกะมุบารักลิยัดดับบรูอายาติคัมภีร์ที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมาเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่มีเกียรติลิยัดดับบรูอายาติเป้าหมายหลักของการประทานกุรอานที่ทรงเกียรติลงมาเนี่ยก็คือเพื่อให้พวกเขาทั้งหลายทำการพิจารณาไข้ควรองค์การอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นพี่น้อง เดือนรอมฎอนคือเดือนที่กุรอานประทานลงมาเดือนรอมฎอนคือเดือนที่เคียงคู่กับอัลกุรอานเพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างความเข้าใจ พยายามทำความเข้าใจอัลกุรอานในเดือนรอมฎอนคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดการที่เราจะเริ่มต้นในการทำความเข้าใจอัลกุรอานว่าอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาเนี่ยเป็นอายะที่เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรพี่น้องฮะ มาในยุคหนึ่งที่ผู้คนมีความเข้าใจว่า หรือว่าพวกชาวอะห์ลุลกิตาบ มีการสร้างความเข้าใจพวกเขาว่าคนที่จะอ่านคัมภีร์ได้เนี่ยคือพวกบาทหลวงเท่านั้น บรรดาคนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ในการอ่านคัมภีร์ไม่มีสิทธิ์ในการสร้างความเข้าใจแต่ถ้าอยากจะรู้อะไรให้ไปถามบรรดาบาทหลวง นั่นเป็นแผนการที่บรรดาบาทหลวงต้องการที่จะครอบงำคนในยุคมืด ในคริสตศตวรรษที่สิบห้าหรือในประมาณปีที่ หนึ่งพันห้าร้อย ในคริสตศักราช บรรดาบาทหลวงต้องการครอบงำผู้คน จึงไม่ต้องการให้คนเนี่ยมาเข้าใจคัมภีร์ เวลาคนต้องการจะอยากจะรู้อะไรให้มาถามโต๊ะครูอย่างเดียวแล้วเขาจะสามารถหลอกผู้คนง่ายเพราะหลักการอิสลามเข้ามาอิสลามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ให้ทำการเรียนรู้อัลกุรอานเพื่อเราจะได้สร้างความเข้าใจไปด้วยกันและมีการปฏิบัติไปด้วยกันถ้าเราดูในองค์การอัลกุรอานเราจะพบว่าอัลกุรอานที่เป็นเรื่องเล่ามากกว่าสองส่วนสามของกุรอานหมายความว่ากุรอาน หกพันสองร้อยสามสิบหก อายะห์มีมากกว่า สี่พัน อายะห์ที่เป็นเรื่องเล่าให้เราสามารถที่จะอ่านและทำความเข้าใจได้อย่างง่าย ส่วนอายะห์กฎเกณฑ์ที่เป็นอะห์กามโดยมากแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่อธิบายในหะดีษของท่านนบี แต่ในอัลกุรอานจะมีการพูดใน ในภาพรวมและกฎเกณฑ์บางกฎเกณฑ์น้อยๆเท่านั้นนี่คือกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาในเดือนรอมฎอนพี่น้องฮะ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญ ในการแบ่งแยก ระหว่างสัจธรรมกับความเท็จก็คือสงครามบาดัร สงครามบาดัรคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาใน ปีที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากนครมักกะฮ์ไปมะดีนะห์หลังจากนั้นเพียงแค่สองปี แล้วการที่ท่านนบีออกไป ไม่ได้ออกไปเพื่อสงครามแต่ออกไปเพื่อต้องการเพียงแค่จะสกัดกองคาราวานสินค้าของชาวกุเรช ท่านนบีจึงออกไปกับบรรดาซอฮาบะห์ในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่มีการตำหนิคนที่ไม่ได้ออกสงครามเพราะท่านนบีบอกว่าใครพร้อมออกเลย มีแค่อาวุธติดไม้ติดมือไปเพียงแค่มีดสั้นมีดเล็กๆและมีดดาบเพียงเล็กเพียงเล็กน้อย จากนครมะดีนะห์ไปสู่บาดัรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโล แต่พอเวลาที่บรรดาซอฮาบะห์ไปถึงแล้วเนี่ยปรากฏว่ากองคาราวานสินค้าของอบูซุฟยานได้ ผ่านไปแล้วคือไม่สามารถที่จะสกัดได้แต่อบูซุฟยานและพรรคพวกพอเวลารู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกกองทัพมา หรือว่ายกพรรคพาพรรคพวกมาที่บาดัรก็เลยเตรียมกองทัพทหารที่พร้อมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมทั้งทหารม้าพร้อมทั้งอุปกรณ์ต่างๆและกองทหาร หนึ่งพัน กว่านาย มาต่อสู้กับสามร้อยกว่านายพี่น้องฮะในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยให้เราได้เห็น ความสัตย์จริงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมีความตั้งใจในการ เผยแพร่ศาสนา ในเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าเรามาดูจำนวนสามร้อย กับ หนึ่งพัน ไม่สามารถที่จะต่อกรกันได้ท่านนบีจึงทำการปรึกษาหารือกับบรรดาซอฮาบะห์ บอกกับบรรดาถามบรรดาซอฮาบะห์พวกเจ้าจะว่ายังไง ชาวมุฮาญิรีนขึ้นพูด ท่านนบีถามอีกรอบหนึ่งชาวมุฮาญิรีนพูดอีกท่านนบีถามอีกรอบชาวมุฮาญิรีนพูดอีกดังที่เราได้รู้กันว่าชาวมุฮาญิรีนคือคนที่อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นครมักกะฮ์ และศรัทธาต่อท่านนบีอย่างเหนียวแน่น ส่วนชาวอันซอร ยังไม่ได้พูดอะไรชาวอันซอรคือคนที่สัญญากับท่านนบีในบัยอะตุลอะกอบะห์ ก่อนท่านนบีอพยพเพียงหนึ่งปีบอกกับท่านนบีว่าถ้าท่านนบีอพยพไปที่นครมะดีนะห์เนี่ยเขาจะคอยปกป้องท่านนบี เหมือนกับการที่เขาปกป้องลูกกับภรรยาเขาหมายความว่าถวายด้วยชีวิตแต่ในวันนี้เขาออกนอกเมืองมะดีนะห์มาท่านนบีจึงต้องการที่อยากจะรู้ว่าวันนี้เราอยู่นอกเมืองมะดีนะห์ในชาวอันซอรถ้าเกิดสงครามจริงๆเนี่ยพวกคุณจะอยู่เคียงข้างเราหรือว่าพวกคุณจะหนี ชาวอันซอรเลยบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเราจะไม่พูดเหมือนกับที่พวกบันิอิสราเอลได้บอกกับมูซาว่าเจ้าจงไปเถอะไปกับผู้อภิบาลของเจ้าไปกับอัลลอฮ์เถอะแล้วเราจะอินนาฮาฮุนากออิดูนเราจะนั่งรอกันอยู่ตรงนี้ ชาวอันซอรบอกกับท่านนบีว่าแต่เราจะบอกว่าขอให้ท่าน มุ่งหน้าไปได้เลยเราจะต่อสู้เคียงข้างท่านถึงแม้ว่าท่านจะพาเราบุกน้ำลุยไฟบุกทะเลไปเราก็จะบุกไปกับท่านต่อสู้เคียงข้างท่านอยู่เสมอท่านนบีได้ความมั่นใจจากทั้ง มุฮาญิรีนและชาวอันซอรพี่น้องทั้งหลายในค่ำคืนนั้นเนี่ย ก่อนที่สมรภูมิจะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้น ท่านนบียกมือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกมือขอดุอาจนท่านอบูบักรได้มีความสงสารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านนบีขอดุอาอย่างจริงจังขอดุอาอย่างมากพี่น้องฮะ นั่นคือนบีนบีแห่งประชาชาติคือนบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยให้ในบาปต่างๆเวลาท่านนบีต้องการความสำเร็จสิ่งใดเนี่ยท่านนบีมีการปฏิบัติมีการวางแผนแล้วท่านนบีก็มีการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอยากจะให้เราได้รู้ในเหตุการณ์นี้ว่า ดุอาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ อาจจะเป็นไปไม่ได้ในสายตาเราแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เสมอเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามให้เราอย่าลืมการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาพร้อมกับมีการปฏิบัติแล้วเราก็จะเห็นความสำเร็จเหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้ทำให้เราได้รู้ว่าอิสลาม มีการวางแผนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีการจัดการมีการจัดระเบียบในการอยู่ที่นครมะดีนะห์ในการที่อยู่กับบรรดาซอฮาบะห์ในการวางแผนกับบรรดาซอฮาบะห์ในทุกๆการเคลื่อนไหวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นขอให้เราได้นำเหตุการณ์ต่างๆนี้เนี่ยมาคิดใคร่ครวญและนำมาสู่การปฏิบัติอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะฆัฟฟารา
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.